กราบสวัสดีสวัสดีมิตรสายหนังปั้นสล็อตกันทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกเจ้าเก่า เจ้าเดิมนะจ๊ะโอ้ เร็ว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 ลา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  โอ้โห มา วันนี้ไม่มีอะไรมากอยากจะเล่นเกม Lucky Clover Lady อ่า แข่งเหลือเกินมาวันนี้ไม่ได้ทุนห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาทก็แบบ แต่กันไปแบบหน่ำเลียบหน่อย พูดแล้วก็หิวเลยไม่ได้กินข้าวเลยนะ ยังไง เฮ้ยนึกว่าฟรีเกมจะขึ้นมาตั้งแต่ต้น เตอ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  อืม เจ๊ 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 อืม เจ๊ โอ้ อือหือ โยกโยกโยก <coughs> เออไม่แตกเลยเหรอ หายไปหลายบาทแล้วนะนี่ อ๋อ แตกสามสิบหมดมา ไม่ได้อะไรเลย ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย โอ้โห กิ๊กก๊อกว่าในเกมนี้กิ๊กก๊อกว่า รู้อยู่สบู่ไทย รู้อยู่สบู่ไทยคูณสาม มาอะไร สามแตกแล้วเราก็เปลี่ยนเบ็ดด้วย เฮ้ย ตอนมันแตกเพื่อที่จะเอาคืน แตกมานานแล้วพอมันมาแตกปุ๊บใช่ไหม เดี๋ยวมันจะล็อกอีกนานอ่ะดูทรงกว่าจะแตกในราคานั้นนะ อืม โอ้ยสองร้อยห้าสิบกว่าๆแล้ว สองร้อยห้าสิบกว่าๆแล้วเออสองร้อยหกสิบสอง คำนวณแบบ กะๆเอาไว้นะ เดี๋ยวขย้อนดูซื้อฟรีเกม ก่อนละกัน ไปก่อนละกัน อืม มา ฟรีเกมก็หลายบาทอยู่ รอ อ่ะท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มกดเข้ามาได้เลยปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ มารวมจอยจอยกันนะค่ายใหม่มาแรงที่ พี จี ยี่สิบสี่ เอช นะโอ้ย ฝากกันด้วยนะจ๊ะฝากกันด้วยก็มีค่ายอื่นนะโอ้โหเรียงมาตามลำดับเป็นตับๆเลย โอ้โห แต่ดูทรงนี่ ตังยังไม่เหลือซื้อฟรีเกมแล้วเนี่ย เจ๊ เจ๊มาอีก ล้นมาอีก โอ้ย ได้ซื้อฟรีเกมไหม มาเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทนะร้อยสามสิบป่ะร้อยสี่สิบกะใกล้เคียงกันละ ไงเรียนสิ่งคำนวณมา อืม อะไรครับซื้อฟรีเกมหน่อยอ่ะ โป๊ะ ซื้อเลย อ่าใครอยากร่วมกิจกรรมรับเครดิตฟรีห้าสิบก็ดูคลิปจากกอคลิปนะจ๊ะแล้วดูว่าจารย์พูดผลลัพธ์ในคลิปว่าอะไร ถ้าเกิดแตกทีจานพอเลย โอ้ โอ้ เออ โอ้ยดอกนี้คูณสิบแปดมา โอ้หกร้อยสามสิบ เอาอยู่เด้อสู่ เคมอีกเอาเคไม่ลงเหรอ เคไม่ลงเลยเมื่อกี้ มันจะได้แค่นี้นะ ทำนี่แล้วเนาะ อ่ะโค้ดลับคลิปนี้คือเจ้าหญิงใบไม้โค้ดลับคลิปนี้คือเจ้าหญิงใบไม้ มาหกร้อยสี่สิบสี่ อาจารย์บอกที่จริงอ่ะได้กำไรเท่าหนึ่งสองเท่าก็ พอแล้ว นะ อย่าโลภมากเดี๋ยวล่ามหาย ล่ามหายก็จะเหลือแต่ข้าวเหนียวนะ โอ้ย ดูอีกแล้ว ยังไง ยังไง มาให้อยากแล้วก็จากไป โอ้โห เจ็ดไป อ่ะทีละสิบปะ โอ้ อุ้ยตรงนี้ เท่าไหร่ หมาสี่ร้อยสิบหก สวยสวยหรูหรู สวยสวยหรูหรู โอ้ เขมาอีก นะคูณสิบ โอ้ตรงนี้หกร้อยจ้ามาสาว อืม ดูท่าทรงคงจะแกบ โอ้โหคูณแปดมา อ่ะใครอยากให้จาน <coughs> ใครอยากให้จานรีวิวเกมหนังค่าย pg ทุนเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห โอ้ยดอกนี้ เต็มคาราเบลโอ้พอเลยดีกว่า พักเพียงแค่นี้ดีกว่าโอ้โห ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครอยากจะรู้กันไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะแล้วมาเจอกันกิจกรรมในกลุ่มนะจ๊ะสำหรับวันนี้จารย์พีคงขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีกว่าเอ้ยสวัสดีจ้าเอ้ยลิ้นพันรวมมาแล้ว